พี่ชายพี่ชายหนูหันหลังมาอยู่แล้วอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆหลังมานะ
หนูรู้พี่จะทำ
ไม่มี
โอ้โห นั่นน่ะ
โอเค ไหนนะ อันนี้จะอัดคลิปลงนะ เอามาดูใหม่ดิ
หนูจะไปทำเด็ก
เอาดูหน่อยดูใหม่ดูใหม่หน่อย ดูใหม่หน่อย รถทอยขนาดใหญ่
ดูดิ
ฮะ
เยอะมาก
อือฮะพี่เปิดได้กล่องแดงพี่ดีใจมากเลยเป็นรอบที่สองที่พี่ได้มา
เอามาให้หนูอยากได้
ไม่ได้หนูเคยได้นะ
จริงอ่ะ
กล่องทองแคม ฮะ
หนูอยากได้
หนูก็เคยได้
อยากได้ปืน
ไม่พี่ไม่อยากได้ปืนพี่อยากได้โล่นี้มานานแล้ว มันเขียนว่าอะไร POLICE
พี่จะเลือกปืนไหนเลือกปืนให้คนเอาก่อนอันนี้คือเอาไม่ทันได้ปืนสอง
ห่วย อันนี้พี่จะถ่ายลง YouTube หรือพี่จะถ่ายไปดูเล่นเอา ช่วงก่อน หมาอยู่ไหนอ่ะพี่ชา ไม่ติดต้นไม้หมาติดต้นไม้ หมาติดต้นไม้ คนอื่นเจอหมาติดพื้น ไปปีนต้นไม้เล่นเอง พี่ชายจะให้พี่เลี้ยงกระต่ายไหม พี่ไม่เลี้ยงนะ พี่ไม่เลี้ยงหรอก เพราะพี่ไม่อยากเลี้ยง พี่ไม่มีวันถอนคำพูดแน่นอน พี่ไม่อยากเลี้ยงหรอก ที่พี่ไม่อยากเลี้ยง จริงๆไม่อยากเลี้ยง พี่จะตั้งชื่อกระต่ายว่า นุก ต้องผิดตัวไหนอะพี่ลืมตัวนี้
พี่เลี้ยงหมาเหรอ
เลี้ยงกระต่าย
มีเนื้อมีไหม
ไม่มี เอาไปย่างกินหมดแล้ว
พี่เอามาจากไหนอ่ะ ก็ไม่บอก เลี้ยงอ่ะ เอาเนื้อมาให้หน่อยตรงนั้น
เนื้อตรงไหน
มันมีไหม
ไม่มี
ก็หาเนื้อมา
มีไปกดผิด เกือบเป
ภาษาเพลงนะ
ปราสาทอะไร
เขายังไม่ลบแล้วเขาเอามาแล้ว
ปราสาทตาเพชร อันนั้นราชาเกินใช่ไหมฉันเผลอพูดว่าปราสาทตาเพชร เขาเรียก
จะเข้ามาตรงนี้นะ
ไม่ฆ่าหรอกเว้นแต่ ถ้าเกิดพี่เลี้ยงกบแล้วกบมันไปต่อสู้กับ หมาหนู
มันต่อสู้ไม่ได้
ต่อได้
มันลบกันไม่ได้
ไม่หรอกเว้นแต่มันจะ เอาโดนัทกับไอติม มาใส่รวมกัน มาถึงเอาไอติมกินกับโดนัท มันจะกินด้วยกัน เดี๋ยวพี่ยืมกด พี่ชายพี่อยากเลี้ยงหนูขออนุญาตเลี้ยงนะ เลี้ยงไม่ได้
โอ๊ย
กินดิ
กินแล้ว
กินพ่อแม่
ก็พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ภาษาคือว่าตา
เมืองธง
เดี๋ยว
อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก
ไม่รู้ โอ้จะปากที่จะน่ารัก
กระต่ายหนูก็ไม่น่ารักเหมือนกันนั่นแหละ
โอ้ยพี่ไม่มีสัตว์เลี้ยง
ใช่หนูก็เป็นเด็กน่ารักอะ พี่จำได้ว่าพี่กดให้มันนั่ง
มันอัปเดตใหม่แล้วนะ
ใครตด พี่ชาพี่ควรปล่อยมันไหม
คืออะไร
กระต่าย ปล่อยนะ
ปล่อยเลย อบน้ำ
พี่ชา
ก็ตายแกเป็นเนื้อดิบเลย เว้ยเลยสักวัน
จอนจอน วิชาเพลงชื่อชอนใช่ปะแต่ว่าเขาร้องว่าจอน
ชอนชอนชอนเบ็ดอาบน้ำในจอน
ฮะ พี่จะทำเด็ก
จะบอก
พี่ไปติวอะ ไปต่อสู้กับเด็กฮะ เตรียมอาไป
ขอ
เออ ไม่มีใครห้าม เออพี่อยากขึ้นหลังคา โอเค ขึ้นได้แล้ว พี่จะเริ่มมาตอนนี้ใช่ไหม วิมันจะทำพี่ตาย เออ มันจะทำพี่ตาย จ้าจ้ะ พี่ขอกระสุนปืนอันนึงได้ไหม ขอปืนอันนึงได้ไหม ขอปืนอันเล็กอะได้ไหม พี่ต้องไปฟาดมันเนี่ย พี่ขอน้องมาบ้า เสี่ยงกับตัวนี้ มันตุยแล้ว
หนูขอ
ขอช่วยเด็ก อ๋อ เอาเกือบแล้ว เอาช่วยเลย เอาไม่ช่วยพี่ช่วยเอง
โอ้ยบางอ่ะ หนูแล้วมันจะเปิด
ว่ากระเป๋าดี
เฮ้ยกระเป๋าของพี่เหรอ
ของพี่
เอานี้มาหน่อยค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ มันไปส่ง อันนึงให้หนูอันนึงหน่อย หนูยังมีอยู่ไหม
มี3อัน เต็มติม มาแล้ว ได้เด็กโคง อ่ะ เอาไปอันหนึ่ง อุ้ยเกือบ เอาไปนะ
เอาสองอัน
อย่าพึ่ง พี่มีอันเดียว เดี๋ยวพี่ไปดูอยู่บ้าน อยู่แคมป์ดิ เออ สงสัยทำไมเราไม่อยู่ในบ้าน ทำไมต้องอยู่แคมป์ บ้านก็อยู่ใกล้อ่ะ เอาเด็กเข้ากองไฟ พี่ชา ให้เนื้อย่างมันได้ปะ ให้เนื้อย่างมันได้ไหม
พี่
หนูอยู่ไหนอะ
มืดยัง
ยัง หนูอยู่ไหน มืด มืดแล้ว
หนูจะไม่ยอมให้คนหมาแสน
มาว่ายังไม่มาตอบพี่ ไหนมันอยู่ไหนอะ
พ่อของบอกมัน
ชื่ออะไร ฟองอากาศ
ไม่ใช่ชื่อฟองอากาศ
มันชื่อฟองอากาศ
ทำไมเด็กมันเป็นมันนั่งอย่างนั้นอ่ะ
ไหนไหน
ดูทีวีหรือเปล่า เอ้ยไม่เห็นเป่าเด็กอ่ะ
อย่าเป่าเด็ก เด็กน่าสงสาร เดี๋ยวพี่ป้อนอันนี้ให้มัน
อย่าดิ
สะฮะ มันจ้าเสียเหลือเกิน
อย่า
อุ้ย ผ่านหัวพี่
แต่มัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออทำไมหิมะมันไม่ละลายอ่ะ หมามาหาพี่ เช้ายังโอเคเช้าแล้ว ห่วย บางสิ่งบางอย่างจะมาหาคุณ ใช่ไหม พี่ถ่ายตั้งแต่ตอนเที่ยง โหลดเสร็จตอน1 ทุ่มกว่า
แก้หอมไหม
เลี้ยงมันดูเลี้ยงมัน เออไม่เลี้ยง พี่ฟาดตัวนี้เฉยๆไปแล้วพี่ร้อน หมากัดหนูเหรอ หมากัดหนูเหรอ ไม่เลือดหนูเหรอ เหลือนิดเดียว พี่ช่างเข็มนาฬิกานะ